แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ภาพที่สำคัญที่สุดเลย ที่จะบอกจุดเปลี่ยนของเซตในแง่ของการพลิกเป็นขาขึ้น หรือพลิกเป็นขาลงเนี่ย ให้เราดูตรงนี้ครับ ถ้าเซตเป็นขาลงที่ลงมามากๆ จน อาร์ เอส ไอ ของเรา ต่ำกว่า สามสิบ มากๆ หรือ oversold มากๆ นั่นเอง เมื่อไร อาร์ เอส ไอ ของเซต อยู่ใต้ สามสิบ มากๆ oversold มากๆ นั่นเตรียมตัวเตรียมพร้อมเตรียมระวังครับ นั่นหมายความว่าเซตอาจจะใกล้จุดต่ำสุดแล้ว หลังจากนั้นเฝ้าดูต่อเนื่องครับ ถ้าเซตจะเป็นขาขึ้นจริง สิ่งที่เกิดตามมา หลังที่ อาร์ เอส ไอ oversold มากๆ เซตจะเริ่มตัดเหนือค่าเฉลี่ย สิบ วัน ยี่สิบห้า วันนะครับ และ เอ็ม เอ ซี ดี จะเริ่มตัดเหนือสัญญาณขึ้นมา แล้วก็ตามด้วย เอ็ม เอ ซี ดี ตัดเหนือศูนย์ในที่สุดครับ และจุดที่สำคัญของการเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับ เราต้องเฝ้าดูตอนที่ตัว อาร์ เอส ไอ ของเซตเนี่ย ขึ้นมาใกล้ๆ Overbought ครับ หรือ Overbought คือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยใกล้ เจ็ดสิบ หรือเกิน เจ็ดสิบ จุดนั้นเป็นจุดที่ต้องระวังนะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้า อาร์ เอส ไอ เนี่ย Overbought มากๆ อาร์ เอส ไอ เกิน เจ็ดสิบ มากๆเนี่ย ท่านเตรียมพร้อมเตรียมระวังให้ดี นั่นหมายความว่ามันใกล้ละ มันใกล้จะยอดละ แต่จุดตรงนั้นอาจจะไม่ถึงจุดจบนะครับ แค่บอกให้ระวังให้เตรียมพร้อม แต่ถ้าจะเริ่มขาลงให้ชัดเนี่ย เซ็ตจะมีสองการปรับใต้ค่าเฉลี่ย สิบ วัน ยี่สิบห้า วันลงมา เอ็ม เอ ซี ดี ที่อยู่เหนือศูนย์จะเริ่มตัดใต้เส้นสัญญาณ แล้วตามด้วย เอ็ม เอ ซี ดี ตัดใต้ศูนย์ ก็จะเป็นการเริ่มขาลงโดยสมบูรณ์ครับ